เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทฤษฎีการเรียนรู้จอห์น บี วัตสัน เสนอ อาจารย์ดอกเตอร์วิรัต พานซ้าย รหัสวิชา จี ดี ที หกหนึ่งศูนย์สาม วิชาจิตวิทยาสำหรับครู จัดทำโดย นางสาว Phakaphon Rodkong ห้อง สี่ เลขที่ ห้า รหัสนักศึกษา หกแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามหก ทฤษฎีการเรียนรู้ จอห์น บี วัตสัน เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองกรีนวิลล์ รัฐเซาท์แคโรไลนา เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเฟอร์แมน เมื่ออายุ สิบหก ปี และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ต่อมาเขาได้เข้าศึกษาต่อจนได้รับปริญญาเอก สาขาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยชิคาโก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ทฤษฎีการเรียนรู้ วัตสัน เป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ได้นำเอาทฤษฎีของพาฟลอฟมาเป็นหลักในการอธิบายผลงานของวัตสัน ได้รับความนิยมจนได้รับการยกย่องว่า เป็นบิดาจิตวิทยาพฤติกรรมนิยม เป็นผู้นำกลุ่มจิตวิทยาพฤติกรรมนิยม นักคิดในกลุ่มนี้ มองธรรมชาติของมนุษย์ในลักษณะที่เป็นกลาง คือ ไม่ดี ไม่เลว การกระทำต่างๆของมนุษย์เกิดจากอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมภายนอก พฤติกรรมของมนุษย์เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้า การเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง เป็นพฤติกรรมที่สามารถมองเห็นได้ หลักการเรียนรู้ หนึ่ง พฤติกรรมที่สังเกตได้ วัตสันเชื่อว่าจิตวิทยาควรศึกษาเฉพาะพฤติกรรมที่สามารถสังเกตได้และวัดผลได้เท่านั้น เนื่องจากเป็นสิ่งที่สามารถนำมาศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างแท้จริง สอง การวางเงื่อนไข การเรียนรู้เกิดจากที่สิ่งเร้าในสภาพแวดล้อมมาเชื่อมโยงกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้น สาม การควบคุมสิ่งเร้า พฤติกรรมสามารถถูกกำหนดและควบคุมได้ ผ่านการจัดสิ่งแวดล้อมและการควบคุมสิ่งเร้าต่างๆ สี่ การเรียนรู้ผ่านอารมณ์ อารมณ์ต่างๆ เช่น ความกลัว ก็สามารถเรียนรู้ผ่านการปรับสภาพ โดยการเชื่อมโยงอารมณ์นั้นกับสิ่งเร้าที่ไม่เกี่ยวข้อง เงื่อนไขการเรียนรู้ เน้นว่าพฤติกรรมสามารถเรียนรู้ได้จากการเชื่อมโยงจากสิ่งเร้า สิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการตอบสนองใหม่ๆ โดยอาศัยการปรับสภาพแบบคลาสสิกที่สิ่งเร้าไม่เกี่ยวข้องเป็นกลาง ถูกนำจับมาคู่กับสิ่งเร้า ก่อให้เกิดการตอบสนองตามธรรมชาติซ้ำๆ เกิดจนเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองได้ วิธีการทดลอง เริ่มโดยผู้วิจัยเคาะแผ่นเหล็กให้ดังขึ้น ให้เสียงดังกล่าวเป็นสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข ซึ่งจะก่อให้เกิดการตอบสนองที่ไม่ต้องวางเงื่อนไข คือความกลัว ได้ใช้หนูขาวเป็นสิ่งเร้าที่ต้องวางเงื่อนไข มาล่อหนูน้อยอัลเบิร์ตอายุ สิบเอ็ด เดือน ชอบหนูขาวไม่แสดงความกลัว แต่ในขณะที่หนูน้อยยื่นมือไปจับแผ่นเหล็กเสียงก็ดังขึ้น ซึ่งทำให้หนูน้อยกลัว ทำคู่กันเช่นนี้เพียงเจ็ดครั้ง ในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ ปรากฏว่าตอนหลังหนูน้อยเห็นเพียงแต่หนูขาวก็แสดงความกลัวทันที เงื่อนไขกลับ วัตสันคิดหาวิธีที่จะลบความกลัวนั้นให้หายไป แต่เขาก็ไม่สามารถทำการทดลองกับอัลเบิร์ตต่อไปได้ เนื่องจากอัลเบิร์ตได้มีผู้รับไปอุปการะอีกเมืองหนึ่งเสียก่อน วัตสันจึงได้ทำการทดลองเพื่อลบความกลัวของเด็กอายุสามปี ชื่อปีเตอร์ ปีเตอร์เป็นเด็กที่มีสุขภาพดี แต่เป็นเด็กที่ขี้กลัวมาก เขากลัวทั้งขนสัตว์ และสิ่งของหลากหลายชนิด เช่น หนูขาว กระต่าย เสื้อขนสัตว์ ขนนก สำลี กบ ปลา เป็นต้น วัตสันเปรียบปีเตอร์เป็นอัลเบิร์ตตอนโตแล้ว และได้พยายามลบความกลัวกระต่ายของปีเตอร์ เช่น ให้ปีเตอร์ดูเด็กคนอื่นๆเล่นกระต่าย หรือให้ปีเตอร์เห็นกระต่ายบ่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นผล วิธีที่วัตสันให้ความสนใจ และพบว่าได้ผลมากที่สุดก็คือ การวางเงื่อนไขกลับ การวางเงื่อนไขกลับนี้ เป็นการเสนอสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขใหม่ ที่ตรงข้ามกับสิ่งเร้าเก่า เพื่อให้เกิดการตอบสนองที่ตรงข้ามกับการตอบสนองเดิม ลักษณะของทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก หนึ่ง การตอบสนองเกิดจากสิ่งเร้า หรือสิ่งเร้าเป็นตัวดึงการตอบสนองมา สอง การตอบสนองเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้จงใจ สาม ให้ตัวเสริมแรงก่อน แล้วผู้เรียนจึงจะตอบสนอง เช่น ให้ผงเนื้อก่อนจึงจะมีน้ำลายไหล สี่ รางวัลตัวเสริมแรงไม่มีความจำเป็นต่อการวางเงื่อนไข ห้า ไม่ต้องทำอะไรกับผู้เรียน เพียงแต่คอยจนกระทั่งมีสิ่งเร้ามากระตุ้น จึงจะเกิดพฤติกรรม หก เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาสะท้อนอารมณ์ ซึ่งมีระบบประสาทอัตโนมัติ เข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ความแตกต่างของแต่ละบุคคล สรุปทฤษฎีการเรียนรู้ หนึ่ง พฤติกรรมเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมให้เกิดขึ้นได้ โดยการควบคุมสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข ให้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และการเรียนรู้คงทนถาวร หากมีการให้สิ่งเร้าที่สัมพันธ์กันนั้น ควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอ สอง เมื่อสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมใดๆได้ ก็สามารถลดพฤติกรรมนั้นให้หายไปได้เช่นกัน การประยุกต์ใช้ในด้านการเรียนการสอน หนึ่ง ความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ มีการตอบสนองไม่เท่ากัน การจัดการเรียนการสอนต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สอง การวางเงื่อนไข เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพฤติกรรมด้านอารมณ์ ผู้สอนสามารถทำให้ผู้เรียนรู้สึกชอบ หรือไม่ชอบเนื้อหาที่เรียน หรือสิ่งแวดล้อมในการเรียนได้ สาม การล้างพฤติกรรมที่วางเงื่อนไขในแง่ลบ เช่น การที่นักเรียนกลัวครู ครูอาจเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ สี่ การนำความรู้ไปแก้ไขปัญหา ด้านความกลัวของเด็ก หรือวางเงื่อนไขเพื่อเกิดการตอบสนองในเรื่องที่ต้องการให้แสดงพฤติกรรม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ